โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ตลาดทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม One Punch Man World กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนของดราม่าที่เพิ่งมีมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับเกี่ยวกับตัว One Punch Man World ก็คือการแบน ไอ ดี อย่างเรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แบบเวอร์วังอลังการเหลือเกินมันเกิดจากเหตุผลอะไรนะครับเนาะต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยทาง Official เนี่ยมีการประกาศนะครับอย่างเป็นทางการแล้วว่าโดนแบนเพราะอะไรนะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรเนี่ยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วก็เผื่อใครงงว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อ ไอ ดี มาเนี่ยมันมีโอกาสโดนแบนไหมเพราะว่าปัจจุบันที่มันมีดราม่าเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันคนที่โดนแบนหลายๆคนเนี่ยคือคนที่ซื้อ ไอ ดี มาบางคนเติมเกมไปหลักหมื่นแม่งโดนแบนเพราะอะไรวะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไลฟ์ refund บอกแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Clover แล้วก็ One Punch Man World ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนตัวของกลุ่ม One Punch Man World อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า One Punch Man World ซื้อขายและเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ล่างคลิปแล้วนะครับโอเคมา อันดับแรกเนี่ยผมขออนุญาตออกไปหน้าล็อกอินก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเขามีการประกาศอยู่ สอง จุดด้วยกันในหน้าล็อกอินนะครับอันดับแรกเราเข้าไปที่ตัวของรูปหูฟังตรงนี้ก็ได้ นะครับแล้วก็ไปที่มันจะมีหัวข้อของมันอยู่ขึ้นว่านี่ครับประกาศห้ามใช้สคริปต์โกงสังเกตครับตรงนี้เลยตัวนี้เนี่ยเขามีเขียนชัดเจนนะครับว่าประกาศห้ามใช้สคริปต์โกงนะครับประกาศห้ามใช้สคริปต์โกงนะครับเรียนเหล่าฮีโร่เพื่อให้ทุกคนนะครับอยู่ในสภาพแวดล้อมในเกมที่ยุติธรรมเราไม่อนุญาตให้ใช้สคริปต์ในรูปแบบใดๆก็ตามนะครับรวมไปถึงเครื่องมือช่วยเหลือในขณะนี้เราพบว่ามีผู้ใช้งานสคริปต์ดังกล่าวและทำลายสมดุลที่มีในเกมอ่าโดยเราจะทำการแบนนะครับการใช้งานบัญชีของผู้เล่นเหล่านี้นะครับหากผู้ที่ถูกแบนมีคำถามใดๆโปรดติดต่อฝ่ายบริการของเราเพื่อสอบถามนะครับก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเราไปซื้อ ไอ ดี มาหรือว่าเราแบบเฮ้ยรู้สึกว่าโดนแบนแบบงงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมกับเราเราสามารถกดติดต่อตรงนี้ได้อ่ากดติดต่อตัวกด support ในตัวเกมได้เลยนะครับน่าจะมีในเพจตัวของอ่า Facebook Official ด้วยนะคิดว่าแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นการประกาศที่ค่อนข้างชัดเจนกว่านี้ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้อ่ารูปหนังสือนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวนี้อ่าประกาศนี่นะประกาศห้ามใช้สคริปต์โกงนะครับตัวนี้คือเราอ่านมาแล้วถูกไหมแต่ว่ามันจะมีตรงนี้เป็นประกาศอีกอันนึงนะใช่ไหมเอ่อฟังก์ชันแชทผิดปกติ เอ่อคำชี้แจง อ่านี่ครับ ตรงนี้อันล่างสุดเลยคำชี้แจงนะครับ หลักความเป็นธรรมนะฮะสังเกตว่าตัวนี้มันเป็นประกาศจากระบบเลยนะครับ นี่ตัวนี้อ่าคำชี้แจงนะครับ หลักความเป็นธรรมในการจัดการนะครับ ก็คือตัวนี้นะ หลักๆเลยเนี่ยมันเป็นการโดนแบนนั่นแหละนะครับ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมอ่าการเล่นเกมให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ และความยุติธรรมเนี่ยและเป็นระเบียบของ One Punch Man World เนี่ยนะครับเพื่อมอบประสบการณ์เล่นที่ดีให้แก่เหล่าฮีโร่นะครับและเพื่อรักษาผลประโยชน์ของเหล่าฮีโร่ทุกคน เราจึงขอประกาศว่าในระหว่างการเล่นเกมเนี่ยห้ามใช้ปลั๊กอินภายนอก booster สคริปต์หรือเครื่องมืออื่นๆ ของบุคคลที่สามนะครับที่จะทำความอ่าที่จะทำลายความเป็นธรรมในเกม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยงงว่าปลั๊กอินคืออะไร ปลั๊กอินเนี่ยคือการล็อกอินโดยที่แบบว่าไม่ใช่ตัวเกมอ่าไม่ใช่ตัวเกมยอมรับอ่ะเนี่ยครับอาจจะเป็นการใช้โปรแกรมโกงอ่าใช้นู่นนี่นั่นและแล้วก็หลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามว่าปลั๊กอินเนี่ย คือโดยหลักแล้วเนี่ยมันควรจะรวมเป็น Emulator ไม่ว่าจะเป็นพวก แอล ดี Player Nox BlueStack หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยโดยปกติแล้วมันจะนับ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าตัวเกม One Punch Man World เนี่ย อันนี้คือเพจหลัก Official นะครับ แล้วถ้าเราเข้าไปในหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันประกาศให้ใช้โปรแกรม Emu ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่รีใน Emu เนี่ยน่าจะไม่ได้รับผลตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมก็รีใน Emu บางอัน ไม่รีใน Emu บางอันเหมือนกัน สังเกตครับ มันจะมีให้ดาวน์โหลด เอ พี เค ตัวเกมหลัก อ่าใช้อะไรได้บ้าง แอล ดี BlueStack Nox อันนี้คือ Official จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเล่นแค่พวกเนี้ยน่าจะไม่โดน อันนี้คือขอ confirm เลยนะครับเนาะแต่ปัญหาคืออีพวก plugin ที่เขาพูดมาล่ะ มันเป็นอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยผมคิดว่าน่าจะเป็น auto click หรือไม่ก็เป็นสคริปต์ที่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราใช้ แอล ดี Player เนี่ยในการเล่นนะ มันสามารถตั้งบอทได้ อ่าตั้งบอทได้แบบว่า auto click ทำตามที่เราเคยเซตไว้ทั้งหมด แล้วเปิดทีเดียว สิบ จอ แล้วก็ให้มัน auto เอง คล้ายๆกับเปิดบอทแบบนั้นน่าจะโดนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้มาพูดให้เพื่อนๆกลัวหรืออะไรนะ Black Clover มีโปรที่สร้างมาเพื่อ Re ไอ ดี โดยเฉพาะ คือกดเข้าไปแม่ง run เลย ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ คลิปที่มันเป็นโปร Re ไอ ดี คือแบบกูเหลือเชื่อ คือมันกดสคริปต์มาแล้วมัน run ตัวละครที่เราต้องการแล้วมันตึ๊ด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 ไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการมันก็ reset ใหม่ ซึ่งมันใช้ emu ในการเล่น ซึ่งไอตัว plugin สคริปต์เนี่ย ผมคิดว่าเป็นการข้ามสคริปต์ทั้งหมด เป็นการใช้โปรเหมือนกัน แล้วก็ไปหน้าเปิดกาชาเลยอะไรประมาณนั้น แล้วก็สิ่งเนี้ยอันนี้คือผมไม่ชัวร์อย่างหนึ่งคือ ถ้าเรา clone emu เยอะๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะโดนไหม เออต้องบอกก่อนว่าถ้าเราใช้อีมูเดียวในการเล่นอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าเป็นการโคลนอีมูสิบตัวเนี่ยโปรแกรมมันจะนับหรือเปล่านะครับเอออันนี้ก็คือไม่แน่ใจแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูแล้วก็คือเขาให้ใช้อีมูในการเล่นได้แต่ถ้าเราโคลนอีมูมาสิบอีมูแล้วก็กด อ่าเชื่อมต่อ sync เล่นทีเดียวสิบจอพร้อมกันอันเนี้ยคือผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าหลักๆไอ้พวกที่โดนแบนชัวร์ๆคือพวกที่อ่าน่าจะเป็น auto click อ่าเป็นตัวของเปิดบอทที่แบบให้มัน run เองอ่าใช้โปรแกรมโกงแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับเผื่อใครไม่รู้มันจะมีพวกที่ไปรับ ไอ ดี ของจีนมาอะไรประมาณนี้ซึ่งตัวเกมแทบจะทุกเกมเนี่ยเขานับว่าพวก ไอ ดี จีนเนี่ยมันเป็น plugin แบบว่าเป็นพวก ใช้โปรแกรมโกงหมดเลยเพราะว่าแม่งส่วนใหญ่ใช้บอทอ่าใช้โปรในการเล่นหลังๆเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือข้อสังเกตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวเนี่ยก็ถ้าถ้าเราคิดว่าเรารี ไอ ดี เองรี ไอ ดี ในคอมหรือว่ารี ไอ ดี ในปกติมันก็ไม่น่ามีปัญหาอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยผมรี ไอ ดี สอง ไอ ดี ปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้โดนแบนนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเปิดสิบจอเนี่ยจะโดนไหมอะไรประมาณนี้เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้โดนนะครับไม่ได้โดนก็หลักๆคือจับประมาณนี้แล้วกันอันนี้คือข้อกำหนดของเขาที่อันนี้มาถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราซื้อ ไอ ดี แล้วเราโดนแบนเนี่ย ถามว่ามันจะ กู้คืนได้ไหมต้องบอกก่อนว่าเขาเขียนไว้เหมือนกันว่าห้ามซื้อขาย ไอ ดี อันนี้คือปัญหาถ้าเราไปบอกว่าเอ้ยผมซื้อขาย ไอ ดี มาเนี่ยแม่งมึงโดนแน่นอนมึงโดนแน่นอนเขาเขียนนะครับก็คือหากมีการตรวจพบนะครับอาจจะขอสงวนสิทธิ์ในการใช้มาตรการยกเลิกรางวัลนะที่ได้รับนะครับเป็นการละเมิดนะระงับบัญชีหรือแบนบัญชีถาวรเป็นต้นโดยจะพิจารณานะครับความรุนแรงเนี่ยตามนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับสังเกตคือ อ่าตัวเนี้ยเป็นข้อห้ามที่สองก็คือห้ามดำเนินงานในรูปแบบใดๆที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนบัญชีโดยเด็ดขาดนะครับขอให้คุณสงวนสิทธิ์อ่าตัวของอ่าทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่หลงเชื่อการแชร์หรือแลกเปลี่ยนบัญชีใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราติดต่อว่าเราซื้อ ไอ ดี มาเนี่ยไม่น่าไม่น่ากู้ได้ <laughs> ไม่น่ากู้ได้เพราะอย่างที่บอกคือเราไม่รู้ว่าเราซื้อ ไอ ดี มาแบบที่มันเป็นการใช้สคริปต์โกงคือต้องบอกก่อนว่า Black Clover M เนี่ยส่วนใหญ่บางที ไอ ดี เทพๆเนี่ยแม่งใช้โปรเล่นนะครับเออใช้โปรเล่นไปเปิดเพชรได้เยอะๆอ่ะรี ไอ ดี รี ไอ ดี รัวๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า One Punch Man World เนี่ยเขา เขาตระหนักเรื่องนี้เร็วนะเออเพราะว่า Black Clover เนี่ยที่ไม่แบนเนี่ยเพราะว่าปล่อยไปเลยนะครับอันที่จริงเนี่ยเผื่อใครไม่รู้คือมีไอแบบโปรรี ไอ ดี อะไรอย่างเงี้ยโปรตีบอสทีเดียวตายอย่างเงี้ยพอผ่านด่านไปถึงด่านเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเพชรมันมีประมาณ สองสาม หมื่นอย่างเงี้ยก็ไปเปิดกาชาทีเดียวโนเอลห้าดาวจูเลียนห้าดาวการ์ดตันอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เอามาขายราคาแพงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือทางการีน่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจแบนพวกนั้นแต่ว่า One Punch Man World เนี่ยมันแบนไงเออเพราะฉะนั้นตัวเกมแม่งถ้าเราไปรี ไอ ดี หรือเอาเล่นเนี่ย นานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนที่ใช้เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีเหมือนกันในส่วนหนึ่งแต่ว่าคนที่แบบไม่รู้อิโหนอิเหน่ซื้อ ไอ ดี มาเติมไปแล้วหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยพอโดนแบน ไอ ดี ก็ก็น่าสั่นพอสมควรบางคนก็เลิกเล่นไปเลยเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเราซื้อ ไอ ดี มาหรือเปล่าเพราะถ้าซื้อ ไอ ดี เนี่ยผมมองว่าถ้าทักไปหาเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ผ่านอะไรประมาณนั้นนะก็ลองทักไปดูว่านู่นนี่นั่นแหละนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเขียนชัดเจนเลยนะครับตัวเกมเนี่ยเปิดมาตั้งแต่วันที่ อ่าหนึ่งกุมภาวันนี้วันที่ห้ากุมภาผมว่าการจัดการค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่ามันก็มีคนที่แบบโดนแบนแล้วก็งงเหมือนกันว่าโดนแบนเพราะอะไรนู่นนี่นั่นก็ต้องลองมาดูแล้วกันเผื่อใครงงว่าอีมูมันจะโดนแบนไหมคือเขาประกาศให้ใช้ได้นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอะถ้าใช้พวก Airbot ใช้พวกอ่า Auto Click หรือว่าใช้อ่า Set Bot ใน แอล ดี อย่างเงี้ยเออแล้วก็เปิดสิบหน้าจอเนี่ยผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะมันก็เป็นการช่วยเหลือเป็น plugin อย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามนั้นหรือไม่ก็พวกใช้ mod ใช้ เอ พี เค เนี่ยแต่ว่าถ้า เอ พี เค ที่มันแบบว่าดาวน์โหลดจากตัวเกมน่าจะไม่มีปัญหานะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นเขาก็เขียนมาชัดเจนตามนี้นะครับเราก็ระวังระวังแต่ส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่โดนแบนนะผมรี ไอ ดี ในคอม เอ่ออีกอันนึงก็ใน อี มู อี มู ของผมก็ยังไม่ได้โดนแบนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาลองดูแล้วกันนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ